ครับถึงแล้วน้ำตกคำหอมนะครับ วันนี้นะครับต้องบอกว่า สถานการณ์น้ำนะครับ อยู่ช่วงหน้าฝนนะฮะ ก็ยังมีน้ำ ยังมีน้ำไหลอยู่ตลอดนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะฮะ อืม นะครับ ตรงจุดนี้บริเวณแอ่งแถวนี้นะครับ ก็จะมีคน มาเล่นน้ำกันประจำนะครับเดี๋ยววันที่หนึ่งสิงหาเดี๋ยวเราดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่า ทาง น้ำตกคำหอม จะถูกปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนบ้างนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เข้ามาอยู่ในพื้นที่น้ำตกนะครับ เข้ามา ทำความสะอาดแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับ อ่าเดินมาข้างบนกันครับ ธรรมชาติยังสวยงามอยู่เสมอนะครับ อืมเนี่ยนะครับ น้ำตกคำหอม เดี๋ยวพาท่านเดินไปเรื่อยๆนะครับ อยู่ในน้ำตกคำหอมนี่อยู่ในเทือกเขาภูพานนะครับ อยู่ตรงบริเวณโค้งปิ้งงู นะโค้งปิ้งงู ก็เป็นน้ำตกอีกหนึ่งที่นะครับ ในจังหวัดสกลนครนะครับ นะ ก็มีการ มาเปิดเก็บวัชพืชนะครับออก เมื่อก่อนจะมีต้นไม้อยู่แถวๆเต็มไปหมดเลยนะครับตอนนี้ทางเจ้าที่ก็มาจัดเก็บแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะเราก็เดินไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับทุกคน นู่นนะฮะข้างบนไกลๆนะครับ ตกก็จะไหลลงมาแบบนี้ฮะผ่านตาม ซอกหินลงมาเรื่อยๆนะครับ น้ำตกคำหอมนะครับอยู่ใน อุทยานแห่งชาติภูพานจังหวัดสกลนครครับ